เป็นพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองนะครับที่ไปทำงานนะครับไปครับขอขอบคุณนะครับคุณนำสิงห์นะครับเหลืองบุษราของเหมือนกันทางสมุทรปราการไปทำอะไร ครับได้นำสิ่งของมาให้กับพวกเราครับการห่างกันสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเนี่ยตากฟ้ามาน้อยตบมือให้หน่อยได้ตบมือตัวเองอ่ะตากฟ้าตบมือข่าวว่าวันนี้มันจะตกนะครับคนที่เหลือนั้นก็จะมีตัวแทนของผู้ใหญ่บ้านแผงหนึ่งไม่พอนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านมาพบกับ จะเกิดเหตุเพศภัยใดๆนะครับคนอ่างทองถึงอ่างทองครับท่าน ผู้แทนนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลทุกๆเทศบาลนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์โดยเฉพาะชัยโยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณจังหวัดนะครับผู้แทนนายอำเภอท่านปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ท่านนำสินเหลืองบุตราคำนะครับที่
พระราชทานให้ผู้ประสบอุทกภัยในเขตจังหวัดอ่างทองนะครับจึงว่าเขตชัยชาญอีกซึ่งก็ถือว่าเป็นเรียกว่ามีธุรกิจใน ซึ่งถือเป็นบ้านเกิดของท่าน นะครับก็
รอก่อนรอแป๊บครับรอแป๊บครับดีใจหน่อยอุ่นใจหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปฟังสวย ชัยโยห้าท่านครับเชิญครับชัยโยแทนห้าท่านครับครบครับหลักฟ้ามีไหมครับหลักฟ้ามีไหมครับ ไม่มีหลักฟ้า ตัวแทน เอาห้าคนครับชัยภูมิเชิญครับชัยภูมิห้าคน เกินยังครับเกินยัง1 2 3 4 5ช่วยจัดอีก5คนรอเลยครับชัยภูมิไหมครับ บ้านก็ น้ำมันล้อมไว้หมดแล้วออกจากบ้านไม่ได้ ยัง